สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้ต่ายพาเพื่อนๆมาดูแลต้นมะเขือเทศนะคะที่เราได้ปลูกไว้นะ นี่ค่ะมะเขือเทศต่ายปลูกในแปลงตรงนี้นะคะก็จะมีปัญหาพวกใบเหลืองนะคะแล้วก็ใบเกิดเชื้อราอยู่บ้างนะเพราะว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะทุกคนแต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดเชื้อรานะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถที่จะจัดการได้นะเพราะว่าเราใช้วิธีการตัดออกเลยค่ะไม่อย่างนั้นเชื้อราเขาจะลุกลามค่ะ ใบไหนนะคะที่เป็นใบเหลืองๆมีจุดมีอย่างเงี้ยนะเราตัดออกเลยค่ะทุกคนเป็นวิธีเบื้องต้นนะคะที่ใช้ในการดูแลมะเขือเทศนะคะพอเจอปัญหาก็ตัดออกก่อนเลยเนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะแต่เชื่อว่าใครๆที่ปลูกมะเขือเทศเนี่ยน่าจะได้เจอปัญหานี้แน่นอนนะคะใบเหลืองเป็นเชื้อราขอบใบไหม้นะคะมาหมดเลยค่ะมะเขือเทศเป็นพืชที่ปลูกแล้วไต่เจอปัญหาทุกครั้งเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคนอื่นปลูกเนี่ยจะเจอปัญหาเหมือนต่ายหรือเปล่าแต่เจอปัญหาแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะใบเป็นจุดเป็นเชื้อรา แต่พอเจอปัญหาแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้ผลผลิตนะคะทุกคนเขาก็ให้ผลผลิตเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะได้ต้นมะเขือเทศที่เขียวสมบูรณ์นะ ใครมีวิธีก็แนะนำต่ายได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะพวกใบที่มีปัญหาเนี่ยต่ายก็จะตัดออกแล้วใบที่เราตัดออกเนี่ยอย่าทิ้งกลบไว้โคนต้นนะคะเชื้อรายังอยู่นะ ในช่วงนี้นะคะมะเขือเทศของต่ายกำลังติดดอกออกผลค่ะเราก็จะตัดใบที่ไม่จำเป็นออกไปให้เขาโล่งๆนะคะสารอาหารจะได้ไปเลี้ยงอยู่ที่ผลไปเลี้ยงที่ดอกนั่นเองนะคะทุกคน อย่างต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยเขาก็จะมีมุมนี้นะคะ นี่ตรงนี้ที่ออกผลนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนนะที่ยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่นะคะ แล้วก็ใบแบบนี้เห็นไหมคะ ใบแบบนี้ที่เขามีปัญหานะแต่จะตัดออกค่ะ เพื่อไม่ให้เขาลุกลามไปที่ใบอื่นๆกิ่งอื่นๆนะคะ เราก็ตัดออกเลย เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันนะคะทุกคนนี่ สำหรับทางนี้นะคะลักษณะใบเขา นี่จะเป็นแบบนี้ เริ่มขอบใบไหม้นะคะใบหงิกใบงอค่ะ ตัวนี้มีคนถามวิธีป้องกันมาเหมือนกันนะคะว่าจะป้องกันยังไงนะ ต่ายก็จะลองทำในแบบฉบับที่เคยได้ลองมานะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอตัดใบก่อนนะคะตัดใบล่างๆก่อนนะ นี่ค่ะ ตัดใบ ล่างๆนะคะถ้าเขาเกิดเชื้อโรคเชื้อราเอาออกนะ อยู่ในช่วงติดดอกแล้วค่ะนี่ค่ะ ออกดอกค่ะ นี่นะคะ ก็จะตัดออกลักษณะนี้นะคะ ใบเหลืองๆไม่มีแล้วนะ ยังมีตรงนี้นิดนึง เรียบร้อยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ ใบมะเขือเทศพวกนี้เราอย่าเอาทิ้งไว้ใกล้ต้นมะเขือเทศนะ เราต้องเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ แล้วต่ายก็ไม่เอาทำปุ๋ยหมักด้วยนะคะ ไม่ได้เอาใส่ในตะกร้านะ ต่ายก็กลัวว่าพวกเชื้อราพวกแบคทีเรียของเขายังคงอยู่นะคะ เดี๋ยวพอหมักปุ๋ยไปเอาปุ๋ยมาใส่ต้นพืชพวกแบคทีเรียเหล่านั้นก็กลับมาทำร้ายต้นพืชอีกนะคะ ก็เลยจะเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ ทุกคน และนอกจากเราจะตัดใบเหลืองๆนะคะ ที่มีปัญหาออกไปแล้วนะคะ ทุกคนต่ายก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะ นี่เลยค่ะเบกกิ้งโซดานะคะ ก็คือเป็นตัวที่เราใช้ล้างผักล้างผลไม้นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้มีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราให้กับต้นพืชด้วยนะคะต่ายก็ได้เตรียมน้ำมาแล้วค่ะ ทุกคนน้ำอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะนี่ค่ะ1บัวรดน้ำแบบนี้เราก็จะใช้เบกกิ้งโซดา1ช้อนค่ะ ตักไปเลยนะคะ นี่1ช้อนนะคะ เทลงไปนะคะ ผสมลงไปเลย คนค่ะ คนสักพักหนึ่งให้เบกกิ้งโซดาเขาละลายดีนะคะ หลังจากนั้นก็ราดรดไปที่ต้นมะเขือเทศเลยค่ะ เวลาราดรดนะคะ จะราดรดให้โดนใบเลยนะ นี่ ล้างใบล้างลำต้นให้โดนรากไปเลยค่ะทุกคน แบบนี้ค่ะ ก็ลองใช้ดูนะคะทุกคนเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็เป็นของที่เราหาได้ง่ายๆทุกบ้านในครัวอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่มีหาซื้อตามร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นนะคะ ก็มีขายค่ะ เรารดให้โดนใบแบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้เป็นประจำ1สัปดาห์นะคะ ใช้1ครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ทุกๆ10วันก็ได้ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ เชื้อโรคเชื้อราปัญหาที่มากับต้นมะเขือเทศจะได้หมดไปค่ะลองค่อยๆบำรุงดูแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าเราปลูกผักแบบไม่ใช้เคมี เราใช้อินทรีย์นะคะ ก็อาจจะให้ผลไม่ได้แบบรวดเร็วหรือว่าทันใจสักเท่าไหร่นะคะ ลองดูค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ